ที่สองครับ
เดียวแดงอย่างเดียว
เวงนำรายการมวยไทยพันธมิตรแดงนี่ซันเดย์น้ำเงินนี่โรโบค็อปนะ ยังราคายังไม่ไปไหนเบียดเบียดนะ
อย่างเดียว ตัวที่เป็นรองแล้ว
เมื่อแดงมากกว่านะ
ลายอ่ะ
แลกแข้งไปคนละทีนะ
เสมอแดงอย่างเสมอน้ำเงินมีเสมอน้ำเงินมี เสมอน้ำเงิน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 
โอ้ย
ว่าจะเป็นข้างล่าง
น้ำเงินแทงไปทีนึง
อย่างเดียวเสมอน้ำเงินอย่างเดียว
ยกสองแล้วนะครับ
เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน เสมอน้ำเงินอย่างเดียว
ซันเดย์เตะไปทีนึง
เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน
หัวลงในเหมือเงินนะ
เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินตอนนี้กองเชียร์
แทง
มาน้อยนะ เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน
เบียดมากเลยนะสองยกเนี่ย
เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน
ไปวัดกันยก3ยก4นะครับมวยไทย5ยก
เสมอน้ำเงินอย่างเดียวเสมอน้ำเงินอย่างเดียว เสมอน้ำเงินอย่างเดียวเสมอน้ำเงินอย่างเดียว เสมอแดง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 
เหมือแดงเลย
เสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง
ยกสอง
เสมอแดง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  เสมอแดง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  โอ้โหจะเป็นตัว
แลกคนละแข้งคนละแข้ง
เสมอ สีที่แดงแต่ของที่มันไม่เสียนะ ขาใหญ่หลักยังไม่ได้ไปดีอ่ะ
เบียดมากราคา
เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดง เสมอแดงเสมอแดงน้ำเงินก็ขาดี
น้ำเงินเตะขาไปทีนึง
เสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง เสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง
เฮ้ยแลกคนละแข้งนะ
สีแดงนะครับเสมอแดง5 4รอง เสมอแดงเสมอแดง5 4รองเสมอแดง5 4รอง สีแดงนะครับเสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง
ราคาเบียดเอ้ยเอ้ยตบหมัดเอ้ยเอ้ย
เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงอย่างเดียว
เบอร์ไหนเบอร์การนะเบอร์แดงอ่ะ
เสมอแดง50แดงเกิดแล้วเป็นโต้แดงสวยมากมาก เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงยา90รอง เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงเดียวเสมอแดงยา 90รอง
เหลือ14 วินาทีนะยกที่สอง
เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงอย่างเดียวมายกที่2 10 วินาที เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงยา50รอง เสมอแดงโอ้
เฮ้ยโรบคอป
ยเหมือแดงอย่างเดียวเหมือแดงอย่างเดียว
โรบคอปเตะทีต่อยทีนึง
โอ้โหทำไปโดนแก้คะแนน ข้ามไปคนแรกเมื่อกี้เสมอแดงอย่างเดียว
หมดยกที่สอง
2 3เสมอแดงเสมอแดงเสมอ
ตามต่อยกที่สามราคายังอยู่แดงนะเหมือแดงครับ โอ้ยแรงคล้ายๆกันนะ แดงซันเดย์น้ำเงินนี่โรบคอปครับ โอ้ย ไล่คนละทีนะ ราคานี่เบียดมากนะ เหมือเงินเลย
จะเป็นข้อมูลในแต่ว่าไม่ตีกรรมการแยกออก เสมอแดงอย่างเดียว
ยังไม่ออกยังเกมมันยังไม่เปิดอ่ะเปิดยกนี้แหละเอา โรบคอปเตะขาไปทีนึง โรบคอปไกโรบคอปเตะตูดไปทีนึง
เสมอแดงเสมอแดง
โรบคอปแทง โรบคอปผลักออกไป
แดงยาว5 4รอง แดงยาว5 4
ต่อยมัด
แดง5 4แดง5 4 แดง 5
เกมมันเริ่มเปิดขึ้นไปเรื่อยนะเอ้ย
เข้าใน
โรบอคอปต่อยมัด
5 4แดง 5 4แดง 5 4แดง5
ล็อกล็อก แล้วก็แทง
4แดง5 4แดง 5 4
ล็อก ไล่แขนกรรมการแยกเข้าไป กองเชียร์บูมเด็กเซียนครับนี่วันนี้มาน้อยเลยนะ
แดง3 2แดง3 2
นี่ครับราคาขยับไปแดงนะ
2แดง5 3 2 2รอง แดง6 8 ต่อ 2 โอ้โห5
โอ้โหล็อก
4รองเลย
สองแข้งนะ
4รองเลย 5 4รองเลยสมแดงชอบน้ำมันชอบน้ำมันชอบน้ำมันน้ำมันคำใหญ่กว่าชอบน้ำมันชอบน้ำมันชอบน้ำมัน
ไหลรองนะสองแข้งนะโรบอคอปได้ไปสอง โรบอคอปได้ไปสองแข้งนะ
ชอบน้ำมันสมุแดงอย่างเดียวสมุแดงชอบน้ำมันชอบน้ำมัน
เมื่อไหนเมื่อกันนะโอ้ยโอ้ย
น่าเลือดน้ำมันน่าเลือดน้ำมัน น้ำมันเงินเหมือนเงินเหมือนเงินเหมือนเงิน
เงินเลยนะ
เหมือนเงินเหมือนเงินเหมือนชอบน้ำมันชอบน้ำมันหนักกว่าเยอะหนักกว่าเยอะเสมอน้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมันน้ำมันพอน้ำมัน5 4น้ำมัน 5 4น้ำมัน 5 4น้ำมัน 5 4น้ำมัน5
กดคอ น้ำมันกดคอแทงแทง
4น้ำมัน5 4ชอบน้ำมันชอบน้ำมันน่าเล่นน่าเล่นหนักกว่าเยอะคำใหญ่กว่าเยอะ น้ำมัน5 4น้ำมัน5 4น้ำมัน5 4น้ำมัน5
แทงโรบอคอปแทง
น้ำมัน5 4น้ำมัน5 4น้ำมัน 5 4น้ำมัน5 4น้ำมัน 5 4น้ำมัน5
โรบอคอปว่าไง ซันเดย์
4น้ำมัน5 4น้ำมัน5 4ชอบน้ำมันชอบน้ำมัน
โรบอคอปแทง
น้ำมัน5 4 น้ำมัน5 4น้ำมัน5 4น้ำมันเสมอน้ำมันอย่างเดียวเสมอน้ำมันอย่างเดียวเสมอน้ำมันอย่างเดียว
โอ้
เสมอน้ำมันเสมอน้ำมันน้ำมันแดงแดงลงน้ำมัน5
โอ้ โดนเถียงล้มอีก
4 น้ำมัน5 4น้ำมัน 5 4 น้ำมัน5 4 3 2รองโอ้โห
ราคาอยู่น้ำเงินแน่นอน โอ้ ยทั้งหมัดทั้ง
น้ำมัน 5 4 3 2รองน้ำมัน5 4 3 2แดง7 4เสมอน้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมันน้ำมัน5 4น้ำมัน6 8แดง
แทง
แดง5 2น้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมัน
เออ แทง แทง
เสมอน้ำมัน น้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมันเสมอน้ำมัน
กองเชียร์เนี่ยเสียงดังทั้งสองฝ่ายนะทั้งแดงโอ้ยต่อย
ชอบน้ำมันชอบน้ำมัน น้ำมัน 5น้ำมัน 5 4 น้ำมัน5
โอ้ยต่อยหมัด
4เสมอน้ำมัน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 เล่นน้ำมันตาเล่นน้ำมันน้ำมันทำใหญ่กว่า
โรบอคอป เหลือ15 นาที
น้ำมัน 3 2น้ำมัน3 2น้ำมัน3 2น้ำมัน7 4น้ำมัน
15 วินาทีโรบอคอปเดิน
น้ำมัน7 4น้ำมัน7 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 4น้ำมันน้ำมันโดนดักน้ำมันน้ำมัน3
เออ
เสมอน้ำมัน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 เสมอต่างคนต่าง
เออ ยก
เดินสามขึ้นสี่โอ้โหสุดมันเลยเสมอน้ำมันเสมอน้ำมัน
กลับมาเหมือเงินแล้วเมื่อกี้น้ำเงินไปสัก
เสมอน้ำมัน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  ชอบรอน้ำมันชอบรอน้ำมันชอบรอน้ำมัน ชอบรอ
แดง
แดง2ต่อแดง2ต่อเล่นกรรมการหรือเปล่าเล่นอะไรกันวะเนี่ย
แดง 7-4 2-1 เลยนะ รา
แดง2ต่อแดง2 ต่อแดง 2ต่อที่4ต่อตัวแดงตัดนี้
คาโหดไปหน่อยนะ ปล่อยตัวมาราคาอยู่แดง 2-1 เลย
แดง2ต่อแดง2 ต่อแดง 2ต่อแดง2ต่อ
เล่นอะไรกันเนี่ย มวยมันยังไม่มีได้ไม่มีใครดูยังไม่ออกว่าใครจะชนะเลย
แดง 2 ต่อแดง 2 ต่อแดง 2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อ
ดูว่าเขาแทงแทงแทง
โอ้โหน้ำมันทั้งสี่ทั้งต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ
ต่อยหมัด
แดง3ต่อแดง3ต่อแดง 3 ต่อแดง 3
โอ้ราคาไหลต่อหน้าเดียวเลย
แดง5ต่อ
ไป
แดงราคาแล้วเนี่ย
3-1 เลยแดง
แดง8ต่อ10รองแดง8ต่อ10รอง
โอ้เข้าไป 8-1 เลยเหลือเชื่อยก4
แดง 8ต่อแดง8 ต่อ10 รอง แดง8ต่อแดง8ต่อแดงโอ้โหน้ำมันแดง6ต่อ8รองแดง6ต่อ8รองมวยแพ้ไหลวะเนี่ย
เล่น มวยผมดูยังไม่แพ้นะก็เลยไป 7-8-1 แล้ว
แดง 5 ต่อรอง แดงตี แดง3ต่อ5รองแดง3ต่อ5รองแดง3ต่อ5รอง
เฮ้ย
แดง3ต่อ5ลองโอ้
เออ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 
หมูแดงอย่างเดียวหมูแดงอย่างเดียวเยี่ยมโอ้มวยแพ้ทั้งหมด
เอ้ยมวยผมดูน้ำเงินชนะนะมวย
สมแดงอย่างเดียวสมแดงอย่างเดียวสมแดงสมแดงสมแดง
น้ำเงินยังไม่แพ้นะแต่ราคามันเล่นเล่นนะ
สมแดงโอ้ยสมแดงเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินเย็ดแม่โอ้ยมวยแพ้น้ำเงินชิบหายเลย
อยู่ราคาน้ำเงินแล้วม วยเล่นอะไรกันเนี่ย
เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง
เออ
เสมอแดงเสมอแดงมวยแพ้น้ำเงินชิบหายเลยโอ้โหตายแล้ว
อ๋อผมดูแพ้น้ำเงินนะผมดูแพ้น้ำเงินนะยกเนี่ย
เสมอแดงเสมอแดงเสมอแดง แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2โอ้
เออเอาแล้ว
ย แดง2ต่อแดง2ต่อ30ต่อแดง30ต่อแดง 40 ต่อแดง 40ต่อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย ไป31เลยแดง
แดง40ต่อ50ลองแดง40ต่อ50ลอง
เออเออเออ
แดงโดนหมัดแดง30ต่อ40ลองแดง30 ต่อ40ลอง
เออ เออ
30ต่อ40ลองแดง30ต่อ40ลอง
ไปต่อหน้าเลยเลยแดง
แดง30 ต่อแดง 30ต่อแดง 30เอ้ย30ลอง30ลองแดงโดนหมัดแดง20ต่อ30ลองแดง20ต่อแดง20ต่อ30ลองแดง20ต่อแดงโอ้ยแดงโดนหมัดอีกแล้ว
เออ เออ
แดง20ต่อแดง 15ต่อ20ลอง
เออ มา 15-1 อ่ะ
15 ต่อแดง 15ต่อ เหลืออีก30นาทีแดง15ต่อ20ลอง แดง15ต่อแดง15ต่อ แดง15ต่อแดง15ต่อโอ้ยน้ำมันโอ้
โอ้ย
ย10ลอง 10ลอง 10ลองแดง 8ต่อ10ลองแดง8ต่อ10ลอง
โดนหมัดอีก เออ เออ
8ต่อน้ำมันลงล่าง15ต่อ20ต่อ30ต่อ 30แดง30ต่อแดง30ต่อเหี้ยราคาสู้ไม่ได้บรรยากาศสู้เขาไม่ได้
โอ้ไปลงล่างน้ำเงิน โอ้มวยไม่มีทรงแล้ววันนี้
ลากเกียรติบล็อกสู้เขาไม่ได้แดง50ต่อแดง50ต่อ
ราคาไหลแดงยาวเลย
แดง 80 ต่อแดงร้อยละบาทร้อยละบาทร้อยละบาทไอ้เหี้ย ให้ตายเดินต่อยให้ตายเดินเตะให้ตายก็ไม่ชนะเย็ดแม่
ชกมวยอะไรของมาในเวิลด์คัพ ยกที่5ครับอ๋อแดงแดงแพงแล้วนะ
จ้า แดง 50
มวยก็ไม่ได้แพ้อะไรเยอะหรอกแต่ราคามันบีไม่เดินนะ
ก็ไม่เอาโอ้โหแรง
เพราะว่าบอลล็อกนี่ราคาแดงนี่เหลือเกินนะประมาณ51แล้วนะ
เราชูมือครับร้านละบาท
ยกนี้ก็แพงแล้ว
ละบาท
รอชูมือแล้ว
โอ้ย บรรยากาศเขาไม่เอาบนล็อกเขาไม่เอาแต่วันนี้ คือราคาไม่มาก็ยิ่งทำก็ยิ่งไปราคาเสียเหลี่ยมนิดเดียวราคาก็วิ่งเลย
ยิ่งทับยิ่งต่อ เงียบแล้วบอลล็อกครับ
รอชูมือครับรอชูมือ
ต่อยไม่มีทรงเลยนะบอลครับ
มาทำไมเก่งเก่งก็ดีอยู่แล้ว มาลังไอ้เกียรติยศก็ดีอยู่แล้ว
มวยทรงไม่ได้วะ
ซันเดย์ครับผม ตั้งรับไปตอนนี้
ทรงไม่ได้แล้ว
เดิน
ต้องหมัดเดียวอ่ะ หมัดเดียวได้นับอ่ะต่อชนะมวย
รอชูมือครับรอชูมือ น้ำเงินก็ต่อครับรอ
นี่น้ำเงินต่อยไม่มีทรงเลยนะโรคอปต่อยแบบผิด
โอ้ย
หมัด
โอ้ย
ร้านละบาทร้านละบาทร้านละบาท
ยกสุดท้ายตอนนี้โรบค็อปก็พยายาม
ล้านละบาทแล้วตอนนี้
เกมไม่ได้แล้ว
หมดแล้วว่าเขามาหมดแล้ว
ครับไปมาเป็นรุ่ง
ก็อาจจะรู้ว่าไม่รู้ว่ามีอะไร
หมดแล้วหมดเลย ยกที่5แล้วครับ
ซันเดย์
มวยไทยพันธมิตรครับ
โต้ตอนนี้
ไม่รู้ผมไม่รู้
แดงซันเดย์น้ำเงินในโรบคอปครับยากแล้วครับ
ไปต่อยซ้ายต่อยขวา
ไม่มีน้ำหนักแล้วหมัดอ่ะ
ไม่ลงลงมา
รอชูมือครับรอชูมือ
รอชูมือดีกว่า
ซันเดย์วาง
ยังเตะยังต่อยโรครับ
ไล่แขนให้อยู่แล้วตอนนี้เข้าในครับ
แพ้2 ครั้ง2 คราเลยนะ รอบที่แล้วก็แพ้รอบนี้ก็
ต่อยซ้าย
แพ้อีก
วันเข้าไป
เหลือ30 วินาทีครับยกที่5แล้วครับ มวยไทยพันธมิตรนะแดงซันเดย์น้ำเงินนี่โรบอคอปเรดโกยิม ไม่มีปัญหาเรากรรมการชูมือ ชกมวยไม่ค่อยแบบกระตือรือร้นเลยโรบอคอปวันนี้
ซ้อมพีเคแสนชัย
ซ้อมดีเคด้วย น่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะ เหลือ5 นาที5 วินาที
โอ้ยต่อยมวย
ต่อยไม่มีแรงหมดยก
นะครับเอาครับนาตะวินเรางามครับรับ
ไม่มีปัญหา
สามยกดูดียกสี่รับอย่างเดียวเลยออกทะเลหมด
มุมน้ำเงินครับนาตะวินเสื้อลายครับ พ่อตาของวีรชัยสัตวินนะครับ
ชกออกทะเลเลยวันนี้โรบอคอป
ก็พันยุค90ยกได้
ไม่มีปัญหาแล้วครับตามภาพตาม
พอตกเป็นรองมาชกยากไงน้ำมันไอ้แดงก็ชกง่ายมัน
หานะครับรอย้ำแค้นอีกครั้งครับตรงนี้ครับผม
กลายเป็นมวยจะเหลี่ยมทรงไปเรื่อย
เอาชูมือฝ่ายแดงครับ
ตามคาดเสียนี่เก่ง
ซันเดย์บูมเด็กเซียนครับ
เสียนี่เก่งอย่างนะต่อราคาอนาคตนี่ถือว่าเก่งนะ
นักชกวัย26 ปีจากฝรั่งเศสฝ่ายย้ำแค้นอีกครั้งครับ
ซันเดย์ไปชนะครับโรบอคอปอีกครั้งนึงย้ำชัยไปอีกครั้งนะครับ